สวัสดีจ้า นุ่มนิ่มจ้า เป็นจั่งใดอยู่ดีสำบายบ่พี่น้อง มื้อนี้บ่ได้มาฮ้องเพลงเด้อ แต่ว่ามื้อนี้สิมาสอนภาษาอีสาน ต่อจากนี้ไปนุ่มนิ่มอาจจะมีคลิปที่สอนภาษาอีสานให้พี่น้องมื้อละความเนาะก็อาจจะเป็นบางคำศัพท์เนาะสำหรับผู้ใดที่อยู่ภาคเหนือภาคใต้หรือว่าภาคกลางที่ฟังอีสานบ่ออกนุ่มนิ่มก็สิพยายามเอ่อซับไตเติลเป็นภาษาไทยนำเนาะนะคะแต่ว่าหวังว่าคงจะบ่มีชาวต่างประเทศเนาะ ถ้ามีก็คงจะเป็นลาวเนาะลาวน่าจะฟังออกเนาะพี่น้องทางลาวเป็นจั่งใดแฟนคลับนุ่มนิ่มทางลาวก็ส่งข้อความมาหลายเติบอยู่เนาะเนื่องจากว่านุ่มนิ่มเขาก็นึกว่านุ่มนิ่มเป็นคนลาวหลายคนเนาะจริงๆแล้วบ่เป็นคนลาวคนอีสานนี่ล่ะมื้อนี้มาสอนคำว่าเหียนค่ะเหียนพี่น้องเคยได้ฟังเพลงสาวกระโปรงเหียนบ่น้อนะคะมื้อนี้นุ่มนิ่มเป็นสาวกระโปรงเหียนเด้อนะจ๊ะค่ะกะมีคนย่างผ่านเนาะเขินๆหน่อยหนึ่งก็มื้อนี้จะมาสอนเอ่อคำว่าสาวกระโปรงเหียนเนาะนะคะก็จะมีเอ่อเหียนนี่แปลว่ามีคนแนมค่ะเหียนแปลว่า <laughs> บ่อายบ้านอายเมืองเนาะเหียนแปลว่าสั้นค่ะเหียนแปลว่าสั้นเนาะนะคะคือจั่งอย่างเช่นมื้อนี้นุ่มนิ่มใส่กระโปรงสั้นมาเรียนเนาะเป็นร้อยวันพันชาติค่ะที่ที่บ่เคยใส่กระโปรงสั้นมาเรียนจั่งซี้เนาะนะคะก็เลยแบบว่าเรียนมาสี่ปีซื้อกระโปรงตัวนี้มาสี่ปีแล้วตอนนี้อยู่ปีสี่เนาะนะคะก็เลยใส่ใส่ขอใส่ก่อนไปฝึกสอนละกันเพราะว่าหนุ่มนิ่มไปฝึกสอนคือการเป็นครูจะต้องเรียบร้อยก็ต้องใส่กระโปรงคลุมเข่าแล้วก็ใส่กระโปรงยาวเนาะนะคะเอ่อเทอมหน้าหนุ่มนิ่มไปฝึกสอนที่โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนเด้อพี่น้องชาวขอนแก่นมีลูกมีหลานกะอย่าลืมบอกนี่เด้อว่ามีคุณครูนุ่มนิ่มคนสวยไปสอนสอนมสองนะคะภาษาอังกฤษนะคะค่ะมื้อหน้าอาจจะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาสอนนะคะกะเขาเออลืมจะมีคำว่าเฮียนเป็นภาษาอีสานแปลว่าสั้นแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ short นะคะ short S H O R T นะคะ short แปลว่าสั้นไปแล้วเด้อจ้าบ๊ายบาย